สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ ตอนนี้เรามาดูว่ายามเช้าๆนะคะ ลุงพลทำอะไรนะคะ หลังจากตื่นนอนนะคะ ลุงพลก็ปลูก อ่าตอนนี้เป็นตะไคร้แล้วนะคะ ปลูกมาตั้งแต่นี่เลยนะคะ อยู่ไหนเอ่ยที่นะคะ เป็นตะไคร้นะคะ นี่ลุงพลแล้วก็พวกเราก็ช่วยกันปลูกนะคะ ตอนนี้ป้าดาก็ ขุดดินได้ อ่านิดนึงนะน้องๆ เอฟ ซี ก็มา ป้าดาก็ฝาดพื้นอย่างเดียวนะคะ นี่เลยนะคะ นี่คือตะไคร้นะคะ ส่วนที่เป็นขาดขาดตรงนี้ก็คือตะไคร้หอมนะคะเขาเรียกตะไคร้หอมเนาะเอาตะไคร้หอมนี้กินไม่ได้ใช้ใบมันไปอบซาวน่านะคะป้าเคยซาวน่าก็ จะมีตะไคร้หอมนะคะเอาไปอบซาวน่า ต่อจากนี้ก็เป็นหญ้าแฝกนะคะหญ้าแฝกที่ลุง ลุงก็ปลูกหญ้าแฝกตั้งแต่ริมนี้เลยนะคะ แต่เช้ามาลุงก็ปลูกตั้งแต่นี่เลยนะคะ หัวสะพานนะคะ เพื่อป้องกันดิน นะคะรากของอ่าหญ้าแฝกนี้มันยาวมากนะคะ มันก็จะสามารถป้องกันดินพังทลายที่เรา ถมกันตรงนี้นะคะ นี่เลยสูงมากเนาะอันนี้คือคลองนะคะ ห้วยบ้านเราเรียกห้วยน้อยเนาะห้วยมาจาก แต่มันไหลไปทางโน้นนะคะ ไหลไป ไหลไปทางนี้ เดี๋ยวดูมือก่อน ไหลไปทางโน้นนะคะ น้ำไม่ได้ไหลมาทางนี้นะไม่ได้ไหลมาทางนี้ น้ำจะไหลย้อนขึ้นเหนือนะคะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังใกล้จะเสร็จนะคะ นี่เลย อันนี้คือตะไคร้แล้วนะคะ กินได้นะคะ ตะไคร้นี้ แต่ปรุงก็ปลูกเนาะ ปลูกกันดินไว้ก่อนนะคะ
ว่าท่านนี่อิดอยู่มาเว่าเรื่องโลกแล้ว
<laughs> นะคะ
โอ้ยแผนก แผนกทำลายเนี่ย
<laughs> ยังไม่ติดรากเลยนะคะ จะมีคนถอนไป
อ่านกินแล้วพระน้ำพลุกปุญญาแล้ว
กิน <laughs> จะถอนตะไคร้ไปต้ม
เบิ้งไปใส่ใส่เราเอานะ
ข่าไก่กันแล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบสนุกสนานยามเช้าของเราเหล่ายูทูบเบอร์ลุงพลนะคะ อันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะคะอันนี้เดี๋ยวดูอ้อมกอดป้าก่อนอยู่ไหนนอเออ
ม่วน น้ำโลกกับสิรับตาโลกมาดิ
นะคะ
กินยาเจ้าก็เอาออกแล้วยาก็ได้
ดูให้บาต่อยนะคะโอ้ยมองไม่เห็น อันนี้ของบาต่อยนะคะ ป้าปรับให้ทุกคนนะคะ จะได้ เออ ช่วยลุงได้เต็มที่นะคะ ก็จะได้ช่วยลุงกันได้เต็มที่นะคะ นี่เลยนะคะ
เออ
เดี๋ยวป้าขยายให้หน่อยเนาะมันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ขอบคุณ สี่ร้อยสี่สิบแปด ท่านที่อยู่ด้วยกันนะคะอ่ะป้าขยาย
เบิ้ลระบอก พุดบึ้งตะไคร้มันมันเหลือหน่อยเหลือหลายนะ
ใหญ่ไปไหม
ประมาณนี้ไม่เหลือ
อ่ะ ไม่ใหญ่เนาะ
พอแล้ว
หมดแล้วนะคะไทยบ้านนอกก็ขุดต่อนะคะ คลิปนี้ก็เป็นกิจกรรมยามเช้าของลุงพลนะคะ ป้าก็ได้หนึ่งคลิปแล้วขอบพระคุณมากนะคะ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ